สวัสดีครับสำหรับคลิปนี้ ผมจะนำตัวอย่าง เป็นมีด ที่ชอบ กับมีดที่ใช้นะครับ สองเล่มนี้เป็นตัวอย่างของมีดที่ผมชอบนะครับ จริงมีหลายเล่มแต่ว่าเลือกมาให้ชม มีดที่ชอบนี้จะเป็นมีดที่ สะสมนะครับจริงก็ใช้งานได้จริง แต่ก็ เก็บส่วนใหญ่นะครับ เดี๋ยวมาดูข้างในกัน นี่นะครับข้างในก็จะเป็นอย่างนี้ มีดที่ชอบเล่มแรกจะเป็นของ ลุงจันทร์บ้านบ่อ ด้ามฝักนี้จะเป็น กระพี้เขาควายแบบลาย ดูเผินๆจะเหมือนมะลินะครับ ลายจะออกเข้มๆมีลายสวยนะครับแต่ว่ากล้องจะไม่ชัด เล่มบนนี้จะเป็น ลุงหุนบางปลาหมอ ด้ามฝักจะเป็นไม้แจง นี่ครับลายจะเป็นเอกลักษณ์ของแต่ละช่างไป นี่ลุงจันทร์ นี้จะเป็นตัวอย่างมีดที่ชอบนะครับ มาดูมีดที่ใช้บ้าง นี้จะเป็นมีดที่ใช้จริงนะครับ มีดที่ใช้จริงเนี่ย ที่ผมเลือกมา หนึ่งจับแล้วมันเข้ามือนะครับจับถนัดเข้ามือแล้วก็ใช้งานได้ดี ฟันไม้ได้ดี บางเล่มก็อาจจะไม่มีชื่อเสียงอะไรนะครับแต่ก็เอามาเพิ่มมูลค่าด้วยการใส่ด้ามฝักเข้าไปก็ดูสวยงาม นี่ครับนี่ตัวอย่างสองเล่มนะครับ สองเล่มนี้จะเป็นมีดที่ผมใช้ ถนัดมือมากนะครับเพราะว่า balance มันดีมันเข้ามือดีนะครับมาดูข้างในกัน นี่ครับข้างใน สำหรับมีดที่ใช้สำหรับผม นี่มาดูเล่มแรกเป็น มีดพื้นบ้านธรรมดานี่แหละครับ แต่ชอบตรงที่มันเป็นเหล็กดอกจิกรถไฟ นี่เราเพิ่มมูลค่าด้วยการใส่ด้ามฝักพยุงเข้าไปมันก็จะสวยงามนะครับ นี่ เล่มนี้ไม่ทราบช่าง แต่เห็นว่าเหล็กมัน แล้วก็ทดลองแล้วมันมันดี ก็เอามาใส่ด้ามฝักนะครับ เล่มแรก เล่มสองนี้จะเป็นมีดของ ช่างชัยหนองตะยอด ด้ามฝักพยุง รัดหวายแบบโบราณกัน สองเล่มนี้จะเข้ามือครับ สังเกตได้ว่าการใช้มีดที่ถนัดมือส่วนใหญ่จะเป็น ด้ามตรง จะไม่โค้งมากนะครับ ท้องจะไม่โค้งหย่อนลงไปมาก balance น้ำหนักมันจะดี นี่ครับ มีดที่ใช้ใช้จริงนะครับ เนี่ยมันจะเข้ามือผม จริงๆมีมีดเป็นร้อย แต่ว่ามีดที่เข้ามือจริงๆก็มีไม่กี่เล่ม ส่วนใหญ่ก็จะเป็นมีดสะสม สะสมงานช่างอะไรประมาณนั้นนะครับ แต่ถ้าจะเป็นงาน เดินป่า นี่มันจะเหมาะนะครับ น้ำหนักมันไม่เบา แล้วก็มันไม่หนักมากนะครับ มันไม่เป็นภาระ เวลา เคลื่อนย้ายหรือว่าเดินทางนะครับ ฟันไม้ก็ได้ในระดับหนึ่ง แต่คงไม่มีใครไปฟันไม้ใหญ่ๆนะครับ เอามีดพวกนี้ไป ส่วนใหญ่ก็เอาไว้เป็นใช้ภารกิจ เล็กๆน้อยๆ แต่ถ้าจะเป็น ฟันไม้ใหญ่ๆ จะมีอีกตัวหนึ่งนะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวผมให้ดู นี่ครับ ถ้า จะฟันไม้ใหญ่ต้องอย่างนี้ ฟันหนักๆ เพราะว่ามีดมีขนาด หนาแล้วก็ใหญ่นะครับ น้ำหนักค่อนข้างที่จะ เยอะนิดนึงนะครับ เล่มนี้ก็น่าจะเกือบโลนะครับ นี่ฟันเข้าไป เดี๋ยวมาดูข้างในกัน เป็นมีดของ จีนองซอนะครับ ค่ายไดโน เป็นเหล็กตลับลูกปืน ด้ามฝักจะเป็นพยุง ตัวนี้ฟันเข้าไปครับ คมชุบมาดีมาก แล้วก็ น้ำหนักฟันไม้เนี่ยจะกินไม้ดี นี่ครับ มีดที่ใช้ก็จะประมาณนี้ แล้วแต่ ความถนัดของแต่ละคนนะครับ ส่วนผมจะถนัดประมาณนี้ ดูแล้วว่ามีดตรงๆเนี่ยมันจะใช้งานได้ดี แต่ถ้ามีดแอ่นลง โค้งลงข้างล่างเงี้ยอย่างเงี้ยมันจะเขาเรียกไงส่วนตัวผมจะไม่ค่อยถนัด แต่ก็เก็บนะครับบางบางท่านก็ เก็บฝีมือ งานช่างไว้ แต่นี่แหละเท่าที่ใช้งานได้จริงๆก็ ถนัดมือจริงๆก็จะประมาณนี้นะครับแต่ยังมีอีกหลายเล่มนะครับที่ยังไม่ได้เอามาลงให้ เพื่อนๆได้ชมกัน นี่ก็เป็นตัวอย่าง สำหรับคลิปนี้ก็ลาเพื่อนๆไปก่อน ขอบคุณเพื่อนๆที่ติดตามกันมาตลอดนะครับ ขอให้มีความสุขความโชคดี เจริญก้าวหน้าสุขภาพแข็งแรง เงินทองไหลมาเทมาทุกคนนะครับ สวัสดีครับ